สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง
รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน นายธีรพล จันทาพูน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศักดิ์สรรเชียงใหม่วิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่
รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่แล้วมา ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้จัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษา และมีผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตามมาตรฐานการศึกษาทางระดับประถมวัย ประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ พัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อการบริหารและบริการนักเรียน ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อการเรียนการสอนทุกชั้นเรียน ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตประกอบการเรียนการสอน เช่น Google Classroom YouTube และแอปพลิเคชันต่างๆ มีการนิเทศประเมินผล ติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการด้านงบประมาณ ได้ปฏิบัติโดยถูกต้องตามระเบียบของกระทรวงการคลัง และระเบียบจัดบัญชีการเงิน จัดซื้อจัดจ้าง และรายงานบัญชีคงเหลือส่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเดือน มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา จัดครูประจำชั้นเรียน ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าอบรม พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประชุมอบรมในระบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การปฏิบัติงานส่งเสริมให้ครูได้มีการพัฒนาเพื่อเลื่อนวิทยฐานะให้สูงขึ้น โรงเรียนส่งเสริมให้สภานักเรียนมีบทบาทในการขับเคลื่อนและดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างผู้นำ ผู้ตาม นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา รวมถึงกิจกรรมที่ชุมชนท้องถิ่นจัดขึ้น ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาภายในภายนอก จุดแข็งจุดอ่อน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย โดยทุกคนมีส่วนร่วม และมีการทบทวนปรับปรุง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนมีการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ พัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อการบริหารและการจัดการเรียนการสอน จัดหาคอมพิวเตอร์ไว้บริการนักเรียน ได้ค้นคว้าและเรียนรู้ย้อนหลัง ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การส่งงานของนักเรียนแบบออนไลน์ จัดห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom โรงเรียนได้พัฒนานวัตกรรม ระบบบริหารจัดการ เพื่อให้ครูทุกคนทำงานพร้อมกันได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ ไม่ซ้ำซ้อน เช่น การบันทึกข้อมูลน้ำหนักส่วนสูง ระบบการจัดทำปอพต่างๆ และการบันทึกคะแนนผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งสามารถแปลผลได้ทันที ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษาได้มีการพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะภาษาไทย และการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ผ่านระบบออนไลน์ อบรมพัฒนาตนเองด้านคุณธรรม หัวข้อโรงเรียนคุณธรรม เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษานำความรู้ทักษะนวัตกรรมที่ได้รับจากการพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนแบบเชิงรุกหรือ Active Learning ร่วมกับการใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และเผยแพร่ผลงานให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และเผยแพร่ผ่านระบบออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไลน์
ตอนที่สอง ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ดังนี้ การปลูกฝังความรักในสถาบันของชาติ และน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนจัดกิจกรรมหน้าเสาธงและโฮมรูม มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โรงเรียนจัดกิจกรรมห้องสมุดมีชีวิตให้นักเรียนได้ฝึกการอ่านหนังสือ เพิ่มพูนความรู้ และมีระบบห้องสมุดออนไลน์ เช็คชื่อ เช็คสถิติการเข้าห้องสมุด สถานศึกษาได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับสถานศึกษา และเป็นปัจจุบัน ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียนตามมาตรฐานที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนมีการคัดกรองเด็กพิเศษ และจัดทำแผน ไอ ไอ พี ไอ อี พี เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนมีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียน ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออกเขียนได้ และมีความสามารถในการคิดคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง และอ่านคำยากได้ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้ารับการทดสอบ โอเน็ต ซึ่งมีผลคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นมากกว่าปีการศึกษาที่แล้ว และสถานศึกษานำผลการทดสอบระดับชาติมาวิเคราะห์และวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษา การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านกระบวนการ Active Learning ให้นักเรียนได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ โดยมีครูเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ และเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการเรียนการสอนในทุกรายวิชา ให้ผู้เรียนได้ค้นคว้าด้วยตนเอง ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน และครูเป็นผู้คอยให้คำแนะนำในด้านการใช้เทคโนโลยี โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ โดยมีการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลา การเพาะเห็ด และการทำปุ๋ยหมัก
One School One Soft Power โครงการเรื่องกล้วยกล้วย ความสุขสุขกินได้ โรงเรียนศักดิ์สรรเชียงใหม่วิทยาคม เป็นโรงเรียนในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีแปลงปลูกกล้วย ซึ่งมีผลผลิตให้นักเรียนได้รับประทานอยู่สม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่มีอยู่ ในส่วนของกล้วยที่โรงเรียนปลูกนั้น เพื่อให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น และเพื่อผลักดันให้ไปสู่อาชีพของนักเรียนในอนาคต
ในด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ และระบบความปลอดภัย มีการสำรวจปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยในทุกๆที่ภายในโรงเรียน มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ มีการติดกล้องวงจรปิดทั่วทุกที่ในบริเวณของโรงเรียน ตอนที่ สาม ผลงานดีเด่นและรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง ได้รับรางวัลการพิจารณาคัดเลือกประเภทกรรมการและเลขานุการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย สอง ครูและนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขัน การประกวดเพลงคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ครูและนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขัน การประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ครูและนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายธีรพลจันทาพูน ผู้อำนวยการโรงเรียนศักดิ์สรรเชียงใหม่วิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ